สวัสดีจ้า วันนี้พามาดูพริกจ้ะ พริกเริ่มจะแดงแล้วจ้ะ แต่ไม่รู้ว่ามันคือพันธุ์อะไร เม็ดใหญ่ๆ ความเผ็ดอยู่ประมาณปานกลางจ้ะ ไม่เผ็ดมาก แต่ก็ไม่ถึงกับเป็นแบบว่าไม่ได้รู้รสชาติของพริก ก็เผ็ดอยู่จ้ะ แดงไวเพราะว่าอากาศมันร้อน คาดว่าประมาณนั่นแหละจ้ะ ก็ดกปลูกง่ายอยู่ ดกพอใช้ได้ ต้นหนึ่งก็มีหลายเม็ดเหมือนกัน ปีหน้าว่าจะปลูกหลายๆกระถางจักหน่อย เผื่อจะได้เก็บไว้แช่แข็งไว้กินช่วงหน้าหนาวกับเขา อันนี้เพิ่งลองจ้ะ เพิ่งจะเป็นครั้งแรกที่ปลูกพริกได้เป็นสีแดงกับเขา <laughs> มันเป็นเพาะพันธุ์นี่แหละ แต่เราไม่รู้ว่ามันคือพันธุ์อะไร เพื่อนเขาให้มาอีกทีหนึ่งก็เลยลองดู เห็นเขาปลูกเมื่อปีที่แล้ว ต้นเขาแข็งแรงสมบูรณ์ดกมาก ก็เลยถามเขาว่าพันธุ์อะไรเนี่ย เขาก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เขาก็เลย เขาก็แบ่งเม็ดมา แบ่งเม็ดสดให้มา เราก็เลยลองเก็บเม็ดมาไว้มาเพาะดู พอมาปลูก อืม มันก็ปลูกง่าย ง่ายมากเลย การปลูกพริกที่เมืองหนาวนี่มันก็ต้องหาสายพันธุ์ที่มันเบาๆจ้ะ บางพันธุ์มันใช้เวลานานมากกว่าจะเป็นดอกให้ เป็นดอกเป็นเม็ดให้เนาะ พันธุ์นี้ออกดอกไวแล้วก็เป็นเม็ดไว เหมาะสมกับคนอยู่เมืองนอกจ้ะ เพราะว่าเวลาช่วงหน้าร้อนมันสั้นๆเอง ถ้าเผื่อปลูกไม่ถูกพันธุ์มันก็ไม่ได้เห็นเม็ดสีแดงๆ จะเห็นแต่เม็ดสีเขียวๆ อันนี้ก็โชคดีถือว่าได้เห็นเม็ดสีแดงกับเขา แล้วก็อีกนานอีกประมาณเดือนสองเดือนถึงจะถึงหน้าหนาว ก็คงจะแดงหมดทุกเม็ดอะจ้ะ ว้าว นานๆจะเจอสายพันธุ์ที่เหมาะสม ถือว่าโชคดีจ้ะ เดี๋ยวปีหน้าก็เก็บ เก็บเม็ดไว้ เม็ดที่มันสุกๆแดงๆเอาแบ่งเม็ดเอาไว้ แล้วก็ไว้เพาะปลูกต่อไป อันนี้ได้เพาะแค่สองกระถาง <laughs> แต่ก็ถือว่าได้ความสำเร็จได้ความเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับสายพันธุ์นี่จ้ะ ก็สองต้นก็เริ่มแดงเมื่อสองต้น เห็นแล้วสดชื่นมาก อ อันนี้ยกกระถางเข้ามาในบ้านเพราะว่า จะไปเที่ยวจ้ะก็เลยจะเอามาไว้ในบ้านแล้วก็ แช่ไว้ในน้ำเอาน้ำ เอาน้ำใส่ขวดมาปักปักไว้เพราะว่าเราไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำสายน้ำหยดก็เขาเนาะทำไม่เป็นก็เลยจะเอาขวดน้ำมาวางวางไว้ทิ่มหัวไว้ให้มันหยดหยดลงไปทีละนิดทีละนิดจ้ะ คาดว่า กลับมาหวังว่าคงจะรอด <laughs> เออ ก็เป็นห่วงน้องพริกอยู่จ้ะที่จะไปเที่ยวแต่ว่าก็ต้องไป นานๆจะมีโอกาสสักทีเนาะค่ะ โอเคนะเดี๋ยว ต่อไปจะมาอัปเดตเกี่ยวกับว่า ทำยังไง ถึงจะมีหลายๆต้นปีหน้าคงจะมีหลายๆกระถางให้ดูจ้ะปีนี้มีแค่สองกระถาง ไปแล้วจ้าขอบคุณค่ะบ๊ายบาย